สวัสดีครับ ยายมัย ยายมัย
ดีค่ะ
โอ้ ยายมัย Official ครับ
มื้อนี้จัดเต็มค่ะ มื้อนี้ เอ๊ะปากแดง
โอ้มื้อนี้โอ้ คือสวยแท้คุณยาย หือ
จะ อ ออกงาน ออกงาน ออกงานค่ะ <chuckles>
อ๋อ ออกงาน ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับ ช่องยายมัย
ฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้า
Official อืม
<chuckles>
ช่อง YouTube ช่องน้องใหม่ครับพี่น้อง อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง อยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ออกงานมื้อแรกครับ บกสสาม งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อ งานฟรี บกสสาม ขอนแก่นครับ งานของการท่องเที่ยวเพิ่น ไปละคุณยาย <laughs> ยายมัยเจ้าของช่อง เอาฝากโกแอดมินให้ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อใหญ่เตรียมของแล้ว เตรียมของแล้ว ยายแหลมเฮาบรรยากาศในโดมครับ อันนี้รถจอ แอล อี ดี ครับ ปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงจอ แอล อี ดี หลายกว่าทุกปีพี่น้องครับ จนได้เฮ็ดช่องใส่ใหม่ครับ เพราะว่าคันจะเอาขึ้นพร้อมลังนี่พร้อมแรดนี่ใส่ไปบ่หมดครับพี่น้องครับ อันนี้ปาล์มหน้าเพิ่นออกแบบใหม่ครับ ออกแบบใหม่ จอ แอล อี ดี
เอาเวลาเล่านะแม่ตากผ้าอยู่เอาบ่
บ่จ้ะอันนี้ของสอดเดี๋ยวขึ้นมาให้แล้ว ของไม่เยนุช
ดิ
บ่ดีเองเดจะขั้น
ไผคือได้เอามานี่
เอาอ่อนมาเดียวเอาออกมาหั่นหอยผ่าบอดว่างเอารถไปเข้มนั่น
อ
มันเลยืเห็ดนอดเสียเลยว่าสิเอามาเชื่อมมันเป็นสแตนเลสมันเชื่อมยากมันเห็ดมันบาง
ม อืม
คนบอยเข้าไปเลย ต้นเราเข้าไปแล้ว ไปเลยดิที่ดีๆไปเลย แล้วก็ติดต่างแล้วเนาะ ถ้าเกิดไปยังโมงสิบโมงวะเก้าโมงวะ เก้าโมงกว่านี่ละ เก้าโมงครึ่งเนาะพอดีเนาะ
คุณยายได้หยังกินข้าว
จ้า ยังว่าจากเขาเขาต้มหอยมันที่กินได้เรียบร้อยเขา
<laughs> ต้มหอย <laughs> สร้างว่า เขาให้ออกไปบ่ายสองอ่ะ
เพิ่นว่าติ
วางสันเฮ็ดถามลูกๆแดนเซอร์ว่าบ่ายสองพอว่าซั่น
อืม
อืม
ก็นั่นล่ะเป็นไรดอก
มันไกลโพดเนาะ
ยี่สิบโลสามสิบโล
โอ้
แม่นกัน
แม่นบ่ว่าแม่นสามร้อยโล
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องคลิปเปิดการมองเห็นช่อง YouTube ครับของยายมัย Official ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับ ถ่ายคลิปเดินทางครับ อัปเดตสถานการณ์การเดินทาง ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับยายมัยคือไผครับยายมัยคือภรรยาของป๋าโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้อง พี่น้องครับเอาฝากช่องเล่าเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ